เราจะพาไปดู เฮ้ย เราจะพาไปดู ระเบียงนานะคะ นาขั้นบันได ว้าว อันนี้จะเป็นทางเดินลงไป ที่คันนา
ตรงนั้นเป็นหินค่ะ ตรงนี้เป็นหิน
จุดถ่ายรูปตรงนี้ นี่ก็เป็นทางเดิน เฮ้ย ตรงนี้สวยนะ ตรงนี้สวยนะ
บรรยากาศยามเย็น
เพิ่งกินข้าวเสร็จ
ครับ
เราได้ถ่ายอันนี้ปะ
อะไร
ถ่ายอันนี้ข้าวอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย อร่อยมาก
ฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่
สวัสดียามค่ำคืน ของป่าบงเปียง ทำอะไรครับ
เป็นนักธุรกิจ
นักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ตามจังหวัดต่างๆ
โฉนดเพียบ
เที่ยวที่นี่เกมเศรษฐีนั่นเอง บรรยากาศ อากาศเย็นสบาย ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้ายอดดอยอินทนนท์ สวัสดีตอนเช้ากับทะเลหมอก ใหญ่มากเลย เกณฑ์ออกมาแล้วเห็นไหม ออกมา สวัสดีตอนเช้ากับนาขั้นบันได ให้ดูบรรยากาศนะ หนึ่ง สอง สวยมาก เช้ามาแล้ว เป็นข้าวต้มหมู เจียวหมูไข่
ตอนนี้เราอยู่บนยอดดอยอินทนนท์นะคะ
เรากำลังจะขึ้นยอดดอย
กำลังจะไปจุดสูงสุดของแดนสยาม
โอ้ยตรงนี้สวย
ไปอีกไหมอ่ะลองไปดูอีกไหม
ดูดิดูดิ เห็นยัง
เห็นแล้ว เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยจริง
ลองไปดูข้างบนก่อนถ้าไม่สวยเท่านี้ก็ลงมาโอเคปะ แต่ตอนเมื่อกี้เราเห็นฝั่งซ้าย
ฝั่งนู้นสวยกว่าเหรอ
เออมันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะหรือว่ามันเปลี่ยนตรงนี้ ฝั่งซ้ายก็มี
เกียร์ตามไปก่อนทีละ5 นาที
ปวดว่าจักรยาน
ถึงแล้ว
เออ
อันนี้คืออะไรห้องน้ำแล้วเราไปจอดตรงไหน
แม่ ได้ถึงแล้วใช่ปะ
จอดตรง
จอดแถวนี้ปะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ไง โอ้ จุดสูงสุดในสยาม
หนาวอะ เงียบ
โอ้ยพี่ดิด ติดทัวร์ กำลังกลับใช่ไหมน้อง ไปไอ้กลับรถใช่ปะ
จอดนี่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวหนูตรงนู้นก็จอดได้นี่
อันนั้นน่าจะที่จอดสำรองมั้ง หรือเปล่า
ตรงนู้นก็จอดได้ที่มีกระบะจอดอะ
ไม่มันอยู่ตรงไหนอะ
ข้างๆเลย ข้างๆ
ที่เขาไม่ได้ขึ้นนี่เหรอ ฮะก็เดิน เดินขึ้นนี่
โดนน้ำเลย
เห็นนะ หนูเห็นไหม
ทำไม
น้ำนะ ถึงแล้วยอดดอยอินทนนท์ 2025 เดี๋ยวจะพาไปดูว่า บรรยากาศเป็นยังไง
ไม่มีเช็ค
อากาศหนาวไหม
เย็นเย็น
เย็นเย็น
เราไม่มาหน้าหนาว
นี่ไง
ปลายฝนต้นหนาว
เราอยู่ไหนนี่เหรอ เนี่ยอยากเปิดเนี่ย
ทำไมจึงหนาว อันนี้มันเกี่ยวแม่บานไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ยอดเขาไป เกณฑ์ย่าหนูมาใครเขียน
โอ้โห เขาก็ยัง ทำให้นะ
ก็อยากให้คนเห็นไงโอ้ยแต่เขียน ไป เดี๋ยวพาไปดูยอด ดอย ถึงแล้วไปอยู่ข้างหน้า หนาว
สุดอะ โอ้ย ถ้ามาตอนเช้ามืดอะ
อ่ะ ไป
ใช้กล้องส่องรังวัดโซ่เหล็กวัดระยะและตะเกียงโคมไฟในการรังวัดโดยใช้แสงจากตะเกียงส่องจากยอดเขา ไป
กี่องศา
โหเมื่อกี้ยัง15อยู่เลยอะ
อันนี้แมลงอะไรเต็มเลยเนี่ย นู้นแน่เลย น้องคงคิดว่าไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์
ระวังรถนะ
ถ่ายยังเนี่ยถ่ายแล้ว จุดชมวิวอีกที่สอง
กิโลที่42
ดูดิโอ้โห
กิโลเมตรที่42
เกมบ๊ายบาย เร็วอ่ะ ไปถึงแล้วน้ำตก ไปพาทัวร์ จอดรถปุ๊บเจอน้ำตกเลย
นะดีเนาะ
สบาย
ที่เดิน
ไม่ต้องเดินไกล
600 เมตร โหแค่นี้ก็ได้ละอองแล้วว่า
ก็รีบถ่ายดิ ตก
เดินทางได้